ก็ได้รอบใหญ่อยู่ มาเดินฟ้าหลังฝน ฝนตกแล้วถึงออกมาเดิน แดดออก ตอนนี้ก็ทุ่ม 1 พอดี กำลังเดินกลับบ้านจ้ะ บรรยากาศดี ไม่หนาว ร้อนด้วย และข้างทางก็มีแต่ดอกไม้ป่าเหลืองสวย กำลังงามเลย แล้วก็ไอ้นี่บรรยากาศดี ใกล้เดินอีกไม่กี่โล 2 โลมั้ง ถึงบ้านมาดาม วันนี้สวยงาม ได้รอบใหญ่อยู่ ท้องฟ้าก็โปร่งแดดออก อากาศกำลังเย็นสบายพอดี อุณหภูมิกำลังเหมาะกับร่างกายเราเลย สูดอากาศสักหน่อย ส่วนคุณสามีก็โดนกักตัวอยู่บ้านนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันศุกร์จะได้สุขๆ หยุดยาว 3 วัน วันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกของเยอรมันจ้า พรุ่งนี้เข้างาน 6 โมง แล้วก็ได้หยุด 3 วันจ้ะ อ้าว เดินเพื่อสุขภาพ ต่อต้านโรคภัย เดินเอาให้เลือดลมดีสักหน่อย แล้วก็เพื่อสุขภาพเราเนาะ โอเค สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนจ้ะ ดูแลตัวเองด้วย อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้ อย่าได้มีโรคภัยใดๆ มาเบียดเบียนด้วยจ้ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ